สวัสดีค่ะทุกคนเนยฤทธิ์ with you วันนี้นะคะ ก็จะมีแต่เนยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาไปกินเหล้าค่ะ ฉันมีหลักฐานทางรูปภาพและคลิปวิดีโอ แค่นี้แหละ ก็อยู่กับคุณหมอโอแล้วก็เนยนะคะ
ครับผม
แล้วอย่างบางคนที่กินเหล้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีฝังเข็มครอบแก้วหรือว่าทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบกินน้อยลงหรือว่าความอยากในแอลกอฮอล์เขามันจะน้อยลงไหมคะ
อันนี้ถามเผื่อใครหรือเปล่าฮะอันนี้
คือถามเผื่อสามีตัวเองค่ะเพราะว่าจริง
อ๋อโอเคครับ
ๆ แล้ววันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีแค่เนยกับคุณหมอ
อ๋อครับผม
คือจะต้องมีสามีเนยอีกคนและเขาเป็นคนที่บอกว่าเขาอยากมามาก
ครับผม อ่าครับผมไม่ต้องเก่ง ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ
ยาวๆจ้า
ชนครับชนนะน้องเนยไม่กินเหล้าเหรออ๋อเพิ่งไปสักหลังมา
ไปดูดเลือดชั่วออกจากร่างกาย
เมื่อวานสาวๆพาแฟนเก่าผมไปเที่ยวไหนกันมาเหรอครับผม พาไปเที่ยวไหนกันมาเหรอครับ
ไอ้สัตว์จังหวะคือเล่าเลยไอ้เหี้ย
เขา มันก็ต้องเหมือนเด็กเล้าไง
ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เฮ้ยเราอย่าไปพูดเยอะสิ
ทำไมอ่ะ